สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับช่อง SATEL Channel ครับพบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับที่วันนี้จะพามาแนะนำนะครับในการรับชมช่อง YouTube นะครับจากกล่อง STEAM LITE นะครับเป็นตัวนี้นะครับจะแนะนำการตัวอย่างการรับชม YouTube แล้วก็จะแนะนำการ cast หน้าจอมือถือขึ้นที่จอทีวีนะครับก็จะแนะนำให้สองอย่างนะครับผม ตัวนี้คลิปการเชื่อมต่อหรือว่าการใช้งานเบื้องต้นผมได้ทำไว้แล้วนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านบนได้เลยครับผม ตอนนี้จะพามาทดสอบรับชม YouTube นะครับเพราะว่าช่วงนี้กล่องที่เป็นกล่องดาวเทียมนะครับ ยังไม่สามารถรับชม YouTube ได้นะครับเราก็จะมาดูตัวนี้ว่าจะรับชม YouTube ได้เป็นปกติหรือเปล่าครับเป็นกล่อง STEAM LITE ของ gmmz นะครับเป็นรุ่นไลท์นะครับตัวเท่าประมาณฝ่ามือนะครับ อันนี้ก็อันนี้ผมเชื่อมกับ Wi-Fi ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดมามันก็จะเป็นรอให้บูตเสร็จก่อนครับหน้าแรกนะครับก็จะมีไอคอนประมาณนี้นะครับ ตรงหน้านี้เราสามารถที่จะเพิ่มตัวแอปเข้ามาได้นะครับสามารถเพิ่มได้กดที่ตรงบวกนี่นะครับก็สามารถเพิ่มได้นะถ้ากล่องเป็นกล่องรุ่นเก่ามันก็จะทำการอัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้นะครับ นี่ผมอัพเรียบร้อยแล้วนะครับ การเชื่อมต่อก็อยู่ในหน้านี้นะครับ อยู่ในหน้านี้ก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับจะพามาดู YouTube นะครับเข้าไปที่หน้ารวมแอปนี้ก็ได้ครับกดโอเคเข้าไปนะครับ ก็จะมีแอปต่างๆตามนี้นะครับ ลองเข้าไปดูที่ YouTube ดูนะครับใช้เมาส์ก็จะสะดวกกว่านะครับอันนี้ผมใช้รีโมทครับก็จะยุ่งยากนิดนึง กดโอเคเข้าไปตรง YouTube นะครับนี่นะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับสามารถเลื่อนค้นหาอะไรได้หมดนะครับผมจะรับชมได้หมดเลยนะครับไปค้นหาที่ช่องผมก็ได้นะครับกดขึ้นไปนะครับผมเคยค้นหาคำว่า SATEL Channel แล้วนะครับนี่นะครับก็กดเข้าไปครับปุ๊บอันนี้เป็นช่องผมเองนะครับก็จะมีรายการต่างๆครับลองเลือกดูสักหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็นโฆษณากร YouTube นะครับก็ดูนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องนะครับถ้าหากไม่ต้องการรับชมโฆษณาก็สามารถที่จะสมัคร YouTube Premium ได้นะครับก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวคลิปแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับกล่อง พี ไอ S สาม นะครับ ก็ยังสามารถรับชม YouTube ได้อยู่นะครับ กล่องรุ่น STEAM LITE ตัวนี้นะครับ ผมลองดูหลายคลิปแล้วก็ยังดูได้อยู่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นการ cast หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ขึ้นที่ จอทีวีนะครับ จอเล็กนี่นะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ คำว่า นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ Miracast นี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ อันนี้รอก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาที่มือถือของเรานะครับ ก็ ให้ไปที่ หน้านี้นะครับ หน้าแรกเลยนะครับ การฉายภาพแบบไร้สายนะหรือว่า cast หน้าจอครับ อาจจะโทรศัพท์แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันครับ รุ่นของผมจะเขียนว่าการฉายภาพแบบ ไร้สายครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะค้นหาตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็กดเข้าไปตรงคำว่า STEAM LITE ได้เลยครับ เพราะว่ามันเจอตัวนี้แล้วนะครับ กดตรงนี้เลยครับผมนี่ มันก็จะทำการเชื่อมต่อ แล้วดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอจริงๆ ตรงนี้มันจะเขียนว่าปฏิเสธกับยอมรับนะครับ เราก็กดเมาส์ไปที่คำว่า ยอมรับนะครับ นี่นะครับ ผมกดมาตรงนี้นะครับ ยอมรับแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อกดโอเคครับ มือถือกับตัว กล่องก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเห็นว่า หน้าจอก็ไปโผล่ที่จอทีวีแล้วนะครับ อันนี้เป็น มอนิเตอร์เล็กนะครับ ถ้าเป็นทีวีจอใหญ่ก็สามารถรับชมได้ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ เราก็สามารถที่จะดูคอนเทนต์อะไรต่างๆ จากโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ หรือว่าจะดู TikTok ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นที่จอ ทีวีบ้านเรานะครับนี่ แนะนำช่อง TikTok SATEL Channel ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีหลายช่องอยู่ครับ ลองกดเข้าไปดูสักอันหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นภาพเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ดู TikTok ครับ ลองดู YouTube จากมือถือดูนะครับ นี่ครับก็จะมีโฆษณานิดหนึ่งครับ ดูที่ช่องผมก็ได้ครับผม มาที่ช่อง SATEL Channel นะครับ ดูคำว่าวิดีโอนะครับ นี่ก็จะมีช่อง มีคอนเทนต์เกี่ยวกับกล่องดาวเทียมบ้าง solarcell บ้างนะครับ ก็สามารถที่จะมาศึกษาข้อมูล การใช้งานเบื้องต้นต่างๆนะครับ จาก ช่อง SATEL ได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างสักอันหนึ่งนะครับ ลองกดเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ เพิ่มช่องอะไรนะ กดข้ามไปก่อนนะครับนี่ครับก็จะมาแล้วเป็นเพิ่มช่องพม่านะครับที่แนะนำไว้ของกล่อง S สาม Hybrid ครับผม สามารถที่ทำเป็นจอใหญ่ได้นะครับก็กดขยายครับปุ๊บนี่ก็จะเป็นจอใหญ่แล้วนะครับ ต้องพลิกหน้าจออย่างเงี้ย ก็จะสามารถรับชมได้ตามปกติแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่ๆเพื่อนๆที่ใช้กล่องรุ่นนี้นะครับ STEAM LITE ก็สามารถที่จะไปดู YouTube ได้แล้วก็ Connect แพนหน้าจอขึ้น ที่จอทีวีให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับหากมีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันวันเสาร์หน้าหนึ่งทุ่มตรงนะครับสวัสดีครับ